สวัสดีครับ ก้านกล้วยรถไถซิ่งครับ พ้อกันอีกคลิปครับผม พ้อกันย้ำย้ำย้ำแรงครับมือนี้ โอ้ยห่อนคักหลาย ปั่นนาครับผม ปั่นนาเจ้าของนี่ละขี้หินกะหลาย ไงขนาด หลานเป็นคนปั่นคือเก่า บอลได้แข็งๆต้องเอาไปที่โอลากเอา บดไอ้ ซับ โอ้ย กิ่งเอาก็ยังดี แต่ว่าไถกบแล้วล่ะวะ อ้าว คนกับรถ กิ่งเอาเขาก่อนเพราะว่ามันมีแต่ขี้หินข้างใต้นะ ยันฟันมันขาหักผู้ดักผู้ดัก กิ่งมันหลบลงเวลารถเกี่ยวลงมันยังบ่เป็น คลื่นแต่ดอก บ่เป็นร่อง คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ไหวรถพัง บ่เห็นรถโอ้ย แดดก็คัก มันปลูกไว้สิตายเบิดละ มื้อนี้ก็วันที่สามสิบเลย ไว้วันที่สี่มันสิมาบ่เท่านั้นล่ะคันบ่มาก็เรียบร้อยเบิดทั้งข้าวทั้งมัน บ่อนนี่มันโล่งก็เลยหว่านไว้ซะดอกเวลาน้ำมา ฝนตกมามัน ลงมาเฮ็ดยากเพราะมันเป็นนาปรับใหม่พร้อม เป็นนาข้าวใหญ่ก็เลย หว่านแห้งๆไปเลย ใบมีดก็บ่ได้ถอดมันค่ำหลายฟ้าวหลาย ก็บ่ได้งามปานใดดอกครับเป็นฮอยอัน สกีอยู่ เอาโลดนาเจ้าของดอกซะดอก หัดเล็กน้อยไปนำ หัดเป็นแหละมันอยู่นำโดนก็ยังไคอยู่ย้านแต่มันขี้คร้านก่อนเลยหลานก็ได้ ฝากระโปรงหน้าก็ถอดออกถอดล่างเช็ค เทอร์โบมานำ เพราะว่ามันมือน่ะมันน้ำมันซึมบอกสร้างแล้วล่ะวะเดี๋ยวเขาเจ้ามาเฮ็ดให้ เฮ้ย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  เอา เรียบร้อยแม่นบ่ ลูก <laughs> อ่าเรียบร้อย แล้วบ่ลูก สองรอบแล้วบ่นี่ สองรอบบ่ลูก ฮะ โอ้คักเถอะวะ <laughs> จักรอบล่ะ อ่าสองรอบบ่ ไปเขียนคิ้วมาบ่ลูก คือคิ้วคือขาวแท้ลูก <laughs> เอาเอาเอาไปขึ้นเมื่อลูกไป อันเดียวขึ้นทางนี้ อ่า ทำละครับผมแล้วล่ะอ่า บ่มีหยังหลายนะอยากลงให้เบิ่งตลอด อ่า พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ฝากกดซับตะไคร้กดถึกใจนำในเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นะกดไลค์ให้นำในเด้อครับผม ให้ผู้เฒ่า <laughs> เป็นกำลังใจผู้เฒ่า ถ่ายคลิปรถไถให้เบิ่ง เที่ยงก็ฮ้อนฮ้อนทดจับโทรศัพท์มาโทรศัพท์ก็ บ่เว้านำได้เด้นี่ เตือนอย่างเดียวความร้อนสูงพะนะ อ่าๆพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปเฮา ทำพอดีเนาะลูกเนาะ ฮะ
สิบ่เป่าฝุ่นเบิดคืนบ่